สวัสดีครับป๋าเสือครับ ป๋าเสืออุดร วันนี้เรามาเยี่ยมชม ทุ่นลอยเกาะลอย ที่ชายหาดบางแสน ชลบุรีครับ บรรยากาศตอนเช้าหกโมงเช้า สวยงามมากครับผม ก็จะมี <coughs> ทีมงานก็มาเซลฟี่มาถ่ายคลิปเหมือนป๋าเสือเลย <coughs> ป๋าเสือมาเดินทางมาเยี่ยม ชม พัทยาบางแสน สองถึงสาม วันแล้ว อันนี้ก็มีเกาะลอย เป็นทุ่น สำหรับให้นักท่องเที่ยวได้เดิน เข้ามาเซลฟี่ ยื่นไปในทะเล ก็ประมาณ เกือบร้อยเมตรห้าสิบเมตรได้ ทะเลน้ำก็ ใสมากครับช่วงนี้น้ำใสมาก ใครอยากมาเที่ยวเชิญนะครับ ชายหาดบางแสน ชลบุรี ป๋าเสือมาพักที่นี่คืนนึง แล้วก็เดินมา ดู บรรยากาศตอนเช้า มาเซลฟี่ฝากสมาชิกครับ ป๋าเสืออุดรรับปรึกษางานขายจำนองขายฝาก ขายขาด ที่ดิน อพาร์ตเมนต์ <coughs> บ้านคอนโด ทั่วไทย เรามีทุน ระดับ สิบล้านร้อยล้านและก็หลักพันล้านก็มี นะครับสมาชิกเรามีเยอะและก็สายทุนเรามีเยอะ ถ้าใครสนใจส่งงาน ต้องถึงทรัพย์นะครับ เราจะเสนอพิจารณาส่งทุนให้ หรือใครมีทุนก็เสนอมาครับ เรายินดีร่วมงานกับ <coughs> นายหน้าและก็ ทีมงานทั่วไทย ศูนย์ หก ห้า เก้า เก้า สาม หก สอง สาม สี่ ศูนย์หกหนึ่งสองสี่ศูนย์ศูนย์หกแปดหกครับ ป๋าเสืออุดร รับปรึกษางานขายอสังหาริมทรัพย์ทั่วไทย นะก็ สวัสดีครับป๋าเสืออุดรครับ